ถ่ายรูปดิ เดี๋ยวๆ ถึงแล้วครับนี่ ครั้งที่ 3 ครั้งที่ 3 เลี้ยงลิงเขาหน่อ เขาแก้ว นี่นะครับ หลายตะกร้าเลย โอ้โห ครั้งนี้มันหิวโหย ครั้งนี้มันหิวโหยมากไง มันหิว ไม่ไปไกลๆ ครั้งนี้มันจะหิวโหยมาก เอาไป ทางนี้มัน เอามา มา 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 เอ้า แย่งกัน เอา อ้าว ไปต่อ อ้าว นี่ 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 ตรงไหนดี ตรงไหนดี อ้าว ตรงนี้ ตรงนี้ อ้าว อ้าว โอ้ แย่งกันหมดเลยครับ เหมือนมาครั้งนี้นี่มันหิวโหยมากเลยนะ มันหิวโหยมาก ครั้งนี้มันแย่งกันแบบนั้นเลยเนาะ ครั้งนี้เหมือนกับมันหิวจัด ครั้งนี้มันเหมือนกับหิวจัด
มาหมดแล้ว หมดแล้ว เอา นี่ครับ นี่ครับ
ไป
นี่ครับ นี่ครับ
เอาลูก อ้าว ไป ช่างมัน ช่างมัน
นี่ครับ นี่ครับ
อ้าว เอาเปล่า ฝากท้องไว้กับที่นี่เลยครับเนี่ย ลูกชิ้นต้ม เลี้ยงปลา เลี้ยงปลา โอ้ วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์นะครับเนี่ย จะมีร้านค้ามาตั้งเยอะแยะเลย พร้อมกับฝน ฝนพรำๆ เพื่อนเราไหม เลี้ยงปลา เลี้ยงปลา ทั้งลิงทั้งปลาเลยวันนี้ได้กิน
Bluetooth mode.
ทางนู้นก็ตึ้ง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  วันนี้มาเหมาะเลยนะเนี่ย เย็นนี้ก็ฝากท้องไว้กับที่นี่เลย เขาหน่อเขาแก้ว มีดนตรีด้วย ฮะ 50 ลูกชิ้นต้ม 50